สวัสดียามเช้าครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็มาอัปเดตยามเช้าๆ นะครับ กับบ้านรีโนเวทสไตล์ของลุงโจนะครับ หรือว่าทีมงานช่างวิศวกะนะ แล้วก็สถาปนิกนะครับ นะ แล้วก็นี่ก็คืออีกหนึ่งผลงานนะครับของทีมงานนะ ที่ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานการรีโนเวทบ้านโทรมๆ นะครับ นะ จนกระทั่งได้อยู่อาศัยจริงแบบนี้เลยนะครับ EP นี้นะ ก็มากันเช้าๆ 6 โมงเช้าครับ กับบรรยากาศบ้านลุงโจที่ตำบลโนนตาล อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมครับนะ เช้านี้ 6 โมง ประมาณ 6 โมงนิดๆ นะฮะ นี่ กับอากาศเย็นสบายนะ ท่ามกลาง เขาเรียกว่าบรรยากาศหน้าฝนครับนะ จะเห็นร่องรอยของฝนตกน้ำค้าง นี่อยู่บ้านนอกก็ดีแบบนี้นะฮะ นี่นะ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะฮะ วันที่ โอ้โห วันที่ 19 นะครับ ดูมันโดดไอ้เนี่ย วันที่ 19 นะครับ นี่ มาอัปเดตเช้าๆ ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะ นี่ด้านนี้นะฮะ นี่เห็นกองสีเห็นอะไรต่างๆ นี่ทีมช่างเขาได้ขนออกมาจากบริเวณด้านในนะครับ ซึ่งตอนนี้ลุงโจก็จัดแจงให้ช่างเขาดำเนินการปรับปรุงเคลียร์ด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะทำเป็น เขาเรียกว่าสวนเล็กๆ หน้าบ้านนะครับนะ ก็จะมีงานที่ทำก็คือนี่เลยนะฮะ นะ ทำเขาเรียกว่าถนนด้วยเหล็กดัดนะครับ ที่ลุงโจเคยอัพคลิปไปแล้วนะครับ นี่เลยนะ ฝีมือเจ้าช่องที่เป็นตารางตารางนะ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เขาต่อกันอย่างเงี้ยเนี่ยนะ อิฐที่ต่อกันเนี่ยตัวหนอนหรือเปล่านะ แต่ว่าลุงโจเอามาเพื่อให้ช่างเขากดแล้วก็ตอกตอกลงนะครับ มันก็จะเป็นร่องรอยแบบนี้นะครับนะ นี่เลยนะครับนะ ซึ่งก็จะให้ทำตามแบบที่วางเอาไว้นะครับนะ แบบที่เห็นตรงนี้นะฮะ ก็เป็นไปตามแบบที่ลุงโจร่างเอาไว้เมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับนะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ลองทำนะ ดูนะครับ ฝั่งนี้นะ ขนาด 1 เมตร คูณเมตร 20 นะครับ ก็เอาตามแบบที่เป็นแบบเหล็กนี่แหละนะครับนะ ต่อกัน 3 ช่วงนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นงานดิบๆ นะฮะ ไม่ได้ลงสีอะไรเลยนะ แล้วก็ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดให้เป็นลวดลายเพื่อสร้างแรงเสียดทานนะครับ นี่นะฮะ ก็จะใช้ประมาณสัก 3 ช่องครับ นี่ก็จะไปจรดที่บริเวณบ้านของคุณยายนะครับนะ แล้วก็อีกงานหนึ่งนะ ที่ลุงโจให้ทำเมื่อวานเนี่ย อัปเดตมาให้เห็นนะครับ นี่เลยนะ เป็นการทำฟุตบาทนะครับนะ ซึ่ง หลังจากที่ทำบ้านด้านข้างนี้เสร็จนะฮะก็ยังไม่ได้ทำฟุตบาทนะครับนะเพราะว่ามันรกมากนะตรงเนี้ย นะทีมช่างเขาก็เคลียร์ออกมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้ไปซื้อ กระเบื้องนะครับนะมาปูเป็นฟุตบาทนะครับ ก็โชคดีที่มันมีร่องรอยของ อิฐบล็อกเดิมนะครับนี่ไหมฮะที่เป็นอิฐบล็อกที่วางทางตั้งเนี่ยเห็นไหมเป็นสันอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นช่องเดิมอยู่แล้ว นะลุงโจก็ให้ช่างเขาเอาทรายลงแล้วก็ปูทับด้วย ปูนซีเมนต์นะครับนะแล้วก็จะปู ต่อด้วยนี่เลยนะครับกระเบื้องนะครับนะที่เป็นภายนอกนะก็เลือกเอา ที่มันเป็นตารางแบบนี้นะครับ เพื่อให้ มันเป็นบรรยากาศเหมือนปูตัวหนอนนะครับนี่นะช่างเขาก็ปูได้ ประมาณนี้ก่อนๆนะครับนะซึ่ง หลังจากปูเสร็จนะครับนะลายนี้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนี่ นะก็จะไปเชื่อมกับตัวบ้านนะครับ นะภายในสวนตรงเนี้ยนะก็มีพื้นที่เล็กๆนะฮะนี่ ซึ่งพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นตัวหนอนแบบนี้นะฮะลุงโจก็จะ ปูด้วยหินเกล็ดนะครับ หรือว่าหินภูเขา นะครับ หินภูเขาก็จะเลือกเม็ด เนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะนะซึ่งของคุณยายเนี่ยนะก็ปูแล้วประมาณรถหนึ่งนะแต่ว่ามันจมครับ ลุงโจเองก็เลยคิดว่าหลังจากที่ ลงทรายนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใช้ไอ้เจ้าตะข่ายพลางแสงนะฮะหรือว่าสแลมเนี่ยนะฮะสแลนเนี่ยนะ ปูทับอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเอาหินเกล็ดเนี่ยแหละนะครับ มาโรย นะครับเนี่ยปิดงานนะครับนี่นะ เดี๋ยวพี่น้อง ที่เข้ามาชมนะก็ คอยติดตามนะครับว่ามันจะออกมายังไงนะครับ นี่ก็จะเว้นในช่องของที่เป็น ต้นไม้เอาไว้นะครับ ซึ่งในงานนะลุงโจก็จะทุบโอ่งตัวนี้ออกไป ไม่ทุบก็จะเข็นไปไว้ให้นู่นเลยให้บ้านคุณยายนะครับ เพราะว่าคุณยายก็อาจจะต้องใช้โอ่งตัวเนี้ย เห็นไหมฮะเพราะว่ายามที่มันไม่มีประปานะก็จะใช้ตัวเนี้ยก็จะพยายามเข็นไปนะครับนะ เขาเรียกว่า เคลื่อนออกไปนะครับ เพื่อให้มันออกจากหน้างานนะครับนะเพราะว่าเศษอุปกรณ์เศษอะไรต่างๆเห็นไหมที่เคลียร์ออกมามันก็กองอยู่ตรงนี้นะซึ่งก็จะเคลียร์ออกไปให้หมดนะครับ ซึ่งเนื้องานที่ลุงโจจะทำนะครับนะก็จะวัดออกมาจากขอบนะขอบที่เป็น นี่นะฮะขอบที่เป็น ฟุตบาทออกมาอีกเมตรหนึ่งนะครับ นะก็จะทำเขาเรียกว่าทำคัน กั้น นะครับทำคันกั้นหินไม่ให้มัน เขาเรียกว่ามันไหลไปที่ไหนนะครับนะโดยรูปแบบของการกั้นก็จะกั้น เนี่ยนะครับนะประมาณ ถังน้ำแข็งตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ตีโค้งไปเพื่อที่จะรับกับนู่นครับบริเวณกองทรายนะครับ แบบลุงโจ วางเอาไว้แล้วนะถ้าท่านอยากจะดูก็ไปเลื่อนได้นะดูได้ใน EP ที่ผ่านมานะครับ นะลุงโจบอกรายละเอียดแล้วก็เห็นแบบนะครับ แล้วก็วันนี้มาอัปเดตตอนเช้านะครับให้เห็นนะครับ นะซึ่งวันนี้นะคาดว่าเย็นหลังจากลุงโจมาจากที่ทำงานนะฮะ นะตรงนี้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ด้านนี้น่าจะมีการปูแล้วบางส่วนนะครับ คิดว่านะ เพราะว่าช่างเองเขาก็ ค่อยๆทำไปครับ แบบนี้เราก็ทำ เขาเรียกว่าหา ไอ้เจ้าพวกไม้ระแนงเก่าๆนะครับ มาทำเป็นแบบนะครับ ก็พอดีเป๊ะเลยนะครับ นะซึ่งก็จะมีทางเดินแบบนี้นะครับ นะยาวไป นี่นะครับ แล้วก็ไปทะลุตรงโน้นเลยนะครับนะที่รถจอดขวางอยู่นะครับ มันก็จะมีร้านของปนุษอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งก็จะเชื่อมกันพอดีนะครับ นะฮะก็ตามรูปภาพที่เห็นนะหรือว่าตามลักษณะดินเนี่ยนะก็ อาจจะนี่น่าจะมีการปูหิน ก็ประมาณสัก4-5 เซนได้นะครับ นะก็จะเป็นส่วนเล็กๆนะครับนะพื้นที่ก็จะมีทางเดิน แล้วก็จะมีขอบที่จะกั้นหินเอาไว้ไม่ให้หินภูเขาหรือว่าหินเกล็ดเนี่ยนะฮะ มันไหลไปที่อื่นนะครับ นะก็จะทำให้บริเวณด้านหน้านี้นะครับนะมันดู soft ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีขอบเขต หลังจากนั้นลุงโจก็คงจะต้องหา พวกดอกไม้ต้นไม้เล็กๆนะครับนะมาปลูก ประดับประดาวางพวก เขาเรียกว่าโซฟาหินอะไรต่างๆนะก็จะอยู่เป็นบริเวณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีต้นลำไยต้นนี้แหละนะครับนะเป็น background เอาไว้นะครับ นะก็ เป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ลุงโจกับปานุชนะก็ร่วมกันทำนะครับ ก็มีทีมช่างคันชิตนะฮะที่ยังอยู่กับเราตลอดนะครับ นี่ก็คือผลงานของทีมช่างนะ นะทำมาตั้งแต่ EP แรกๆไปดูได้เลยนะครับ นะมีความโทรมแบบโอ้โหสุดๆนะเรียกได้ว่า บ้านลุงโจเนี่ยนะครับสุดๆของความโทรมในละแวกนี้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าณวันนี้นะ ใครไปใครมานะครับ นะก็ มาชมผลงานนะครับดูนะครับนี่ผลงานหลังนี้ก็โทรมไม่แพ้กันนะครับ นะแต่ก็ออกมาได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ นะซึ่งก็ต้องทำต่อนะฮะจริงๆแล้วพวกหญ้าอะไรต่างๆต้องเก็บนะ แต่ว่าไม่มีเวลาได้ทำครับก็มีคุณยายอยู่คนเดียวเนาะบ้านหลังเนี้ยเห็นไหม เห็นไหมก็จะเป็นช่องนะตรงนี้ก็จะมีการ modify นะเรียกว่า modify นะฮะก็คือการตกแต่งนะจริงๆแล้วก็คือการ renovate พื้นที่นั่นแหละนะครับ ให้ออกมาเห็นไหมฮะ นะทีมช่างคันชิตเขาก็ทำนะครับ เดิมทีก็ว่าจะทำเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ แต่ว่า ทำไปทำมามันก็เป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับ ก็โชคดีนะที่ได้อีกครึ่งหนึ่งก็นะเป็นชั้นลอยสามารถอยู่ได้อีกนะข้างบนก็จะมีดาดฟ้าลุงโจชอบดาดฟ้าครับ ดูแล้วมันมีเสน่ห์นะฮะนะสามารถที่จะอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับนะก็จะมีแนวรั้วรอบขอบชิดนะเพราะว่ามีน้องหมา นะครับ แล้วก็มีแมวมีอะไรด้วยนะครับลุงโจก็จะชอบแบบนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ ออกมานะตอนนี้งานยังไม่เสร็จนะก็อะไรอะไรก็ยังรกอยู่นะครับ แต่ว่าโครงสร้างหรือว่าหลักๆนะครับ ด้านนี้ก็จบนะครับ ซึ่งภายในอะไรต่างๆ นี่ก็พี่น้อง FC ก็สามารถไปดูได้นะครับนะว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็คือทางด้านนอกนะครับ นะไฟฟ้าอะไรต่างๆ ก็ยังไม่เดินนะในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าส่วนนี้เดินไปแล้วนะครับนี่ก็เห็นไฟฟ้าใช่ไหมฮะ นี่นะฮะด้านหน้านี่ก็อู่โถงครับนะสามารถที่จะทำกิจกรรมได้ นะ พื้นที่เหลือเฟือครับดูนะ ผุเพดานอย่างดีนะครับ นะออกมาตามสไตล์นี้เลยนะครับง่ายๆนะฮะนี่ นะก็มีที่ลงเก็บของ อันนี้อันหนึ่งนะเปิดได้เป็นห้องใต้บันได เดี๋ยวลุงโจจะไปอัปเดตห้องใต้บันไดให้ดูนะครับเมื่อวานนี้ช่างเขาทำแล้วก็ทาสี เรียบร้อยนะครับนะ นี่นะเดินเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ลุงโจก็ถูกวาดอยู่นะฮะ ก็ยังไม่สะอาดสะอ้านเท่าไหร่นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมเจ้าแมวตัวเนี้ย เนี่ยทาสีเรียบร้อยนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับนี่ นะก็เป็นขั้นบันได ที่ขึ้นไปบริเวณดาดฟ้าครับ นะตอนนี้ปิดอยู่ครับนะ จะเป็นประตูที่เปิดนะยังทำไม่เสร็จนะประตูเนี่ยนะครับ นะด้านนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะอัปเดตเอาไว้เป็นความทรงจำนะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งที่เสร็จไปแล้ว เป็นห้องน้ำนะร้านปนุษนะครับ เดี๋ยวไปดู นี่โซนนี้นะก็จะทำอีกนะฮะแต่ว่าก็รอเวลานะครับเห็นไหมมีร่องรอยการ ขึ้น เขาเรียกว่าปูสีเพดานเอาไว้นี่นะครับ ช่องนี้ นี่งานที่อยู่ในร้านปนุษนะก็ จะเป็นห้องน้ำครับ เดี๋ยวเปิดก่อน เนี่ย นี่นะฮะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากห้องน้ำโทรมๆนะครับนี่นะฮะ ก็เปลี่ยน โถสุขภัณฑ์ชักโครกนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้อง ลายตารางรักนะครับ แล้วก็มีกันเปื้อนนะครับนะปูด้านข้างสักหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่าเอาไว้เฉพาะเข้าห้องน้ำอย่างเดียวนะครับ นะเดิมทีจะมีเครื่องซักผ้าตัวนี้อยู่นะครับ แต่ว่าลุงโจก็ย้ายออกไปด้านนี้แล้วนะครับ เอาเป็นการชั่วคราวย้ายชั่วคราวนะเดี๋ยวออกไปนี่ก็จะมี ทำอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่โซนนี้ก็จะทำลุงโจวางแผนเอาไว้แล้ว นะครับ นี่เป็นโซนข้างนอกร้านนะครับนะตอนนี้ มันรกอยู่แบบนี้นะคลุมเจ้า พวกเนี่ยหลังคาเนี่ยไว้เรียบร้อยนะครับลุงโจทำแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะด้านเนี้ยนะครับ ก็จะมีการ ปูเป็น ทำเป็นคอนกรีตนะครับ นะแล้วก็จะมี พวกบานเลื่อนอะไรต่างๆ เต็มพื้นที่เลยนะครับเนี่ยก็ใช้พื้นที่ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับไอ้พวกโอ่งเนี่ยเดี๋ยวก็จะทุบทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก็ปูเป็นเศษกระเบื้องแล้วก็ปูทับเลยนะครับ ได้ประโยชน์นะครับเนี่ยด้านเนี้ยนะเป็นป่าเล็กๆอยู่นะครับนะเป็นมุมที่ยังไม่ได้พัฒนานะครับ นะมาอยู่บ้านนอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดู เจ้าเหมียวนะครับ นะซึ่ง นี่แหละครับนะห้องน้ำก็มีความจำเป็นนะครับนะตอนนี้เมื่อวานนี้ทีมช่างเขาได้ทำการลงสีครับเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นโทนออกสีเหลืองๆสีครีมๆนะครับ ตัดกับขอบสีขาวนะครับ นะก็เลือกเอากระเบื้องที่ มีอยู่แล้วนะครับ มันเหลือก็เอามาใช้งานนะครับ นะส่วนตรงนี้ที่เห็นตัวเนี้ยนะจริงๆแล้วมันก็คือ เป็นท่อนะครับ แนวท่อประปาแล้วก็แนวท่อน้ำทิ้งนะลุงโจก็สั่งให้ช่างเขาเก็บงานด้วยการทำปล่องแบบนี้ก็จะใช้ประโยชน์ในการ วางสิ่งของได้เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นท่อแบบนี้แหละนะครับ อยู่ สามสี่ท่อนอยู่ตรงนี้นะครับ มันดูไม่สวยงาม ก็เหลือตรงนี้แหละที่ไม่ได้เก็บนะครับ เพราะมันมีวาล์วอยู่เห็นไหมไม่งั้นผมก็ นะก็จะให้ช่างเขาปิดทับนะครับ จะได้ไม่เห็นนะครับ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวนี้จะทำยังไงต่อไปนะครับ ดูแล้วมันก็จะขัดหูขัดตาใช่ไหมแต่ว่ามันก็เป็นห้องน้ำที่ ใช้สำหรับ ในห้องน้ำ ของร้านค้านะครับนะก็คงจะไม่ อะไรมากมายกับมันนะฮะ นี่ก็แจ้งให้กับพี่น้องได้เห็นกันนะครับ ดูเจ้าเหมียวปิดมันก่อนนะครับ นะตัวนี้ก็ต้องปิดนะฮะนี่ ปิดเอาไว้ นะลุงโจก็เอาแบบเรียวๆเลยนะฮะไม่มี การตัดต่อใดๆเลยนะ เอายังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับนี่นะขออภัยนะที่คลิปออกมาเป็นแบบเรียลไทม์นะฮะ ก็อัปเดตเอาไว้ครับนะเพราะว่าลุงโจเองก็อยากจะเก็บเป็นเขาเรียกว่า story เป็นความทรงจำทุกวันนะครับ นะที่มันมีการอัปเดตเล็กๆน้อยๆลุงโจก็เก็บเอาไว้นะครับนะเพราะว่าถ้าไม่เก็บเอาไว้ความทรงจำก็ไม่เห็น พอมันไม่เห็นเนี่ยมันก็ ผ่านไปนะครับนะมันก็จะเห็นเฉพาะในส่วนของเป็นที่เป็นปัจจุบันนะครับ เอาก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับนะ นี่ถนนที่ว่าที่ไอทางเดินที่ว่าเนี่ยลุงโจก็จะมาเชื่อมอยู่จุดนี้นะครับ นะเนี่ยจุดที่ป้านุชกำลังกวาดอยู่เนี่ยนะลุงโจก็จะทำเป็น ถนนทางเดินเล็กๆนะครับ นะเดี๋ยวคอยมาติดตามดูนะครับคิดว่าถ้าฝนไม่ตก แบบนี้นะ 2-3 วันน่าจะเห็นร่องรอยนะครับนะความคืบหน้านะครับเอาก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ นะทุกหนึ่งการชมนี่ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน นะครับประสบการณ์นะครับเป็นความประทับใจเล็กๆนะครับของลุงโจกับป้านุชเท่านั้นเองนะครับนี่ มันไม่มีอะไรเป็นสาระนะคลิปเนี้ยนะฮะก็อยากให้เห็น ถึงความตั้งใจความภูมิใจนะครับในการรีโนเวทบ้านนะครับนะที่ใครๆก็อาจจะอยากจะมีนะครับนะโดยเฉพาะบ้านของลุงโจจากบ้านโทรมๆนะฮะสุดๆเนี่ยนะครับนะมันมาถึงจุดนี้ไปพร้อมกับคุณยายด้วยเห็นไหมบ้านของคุณยายก็สวยงามนะครับ มันจะอยู่ในโซนเนี้ยอยู่สองหลังนี้แหละนะครับนะลักษณะโทนเดียวกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว มีอะไรคืบหน้านะ เดี๋ยวลุงโจก็ นะจะได้มาอัปเดตนะครับ นี่ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ